มา โซยกันเลย เป็นเด็กเส้นมือหนึ่ง อืม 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 ก๋วยเตี๋ยว นี่ ชาเย็น สวัสดีจ้าพี่น้องพบกับโอมอีกแล้วกับปะไปเลาะวันนี้ชามากินก๋วยเตี๋ยวพี่น้องพี่ ก๋วยเตี๋ยวเนื้อน้ำตกพิเศษเด็กเส้นอีกแล้ววันนี้มา โซยกันเลย เป็นเด็กเส้นมือหนึ่ง อืม ปรุงเรียบร้อย แกมผักสด กะหล่ำโหระพา อืม พริกจี กะปิอืม เข้ากันดี มามาสดก๋วยเตี๋ยวกันพี่น้อง อืม อืม มื้อนี้พาไปเที่ยวน้ำตก ก๋วยเตี๋ยวน้ำตก พริกจีแซ่บอีหลี กับกะปิก๋วยเตี๋ยวสุดยอด พี่น้องได้หยังกินสวยเนาะก๋วยเตี๋ยวน้ำกันสดร้อนๆ อืม คิดหยังบ่ออกก็ต้องกินก๋วยเตี๋ยว เด็กเส้น อืม บ้านพี่น้องฝนตกบ่เมื่อคืนฝนตกแฮงคัก เช้ามาโอ้ร้อน แดดออกว่าซั่น โอ้ตายตายตาย ผักกระเด็น นี่เตรียมผักไว้ อืม อืม เนาะ อืม เพราะอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยพี่น้อง ตอนเช้าแดดออก ร้อนร้อนยามคืนมาฝนตก อืม อืม <coughs> อืม <coughs> กินยามใดก็แซ่บยามนั้นก๋วยเตี๋ยว อืม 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 กะปิพริกจี่เรา เตรียมไว้ ลุย อืม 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 โอ้ ทั้งฮ้อนทั้งเผ็ดพี่น้อง เหงื่อแตกเลย แซ่บแซ่บ อืม แซ่บอีหลี อืม อืมใครอยู่ร่มเย็นมาก ฮ้อน อืม โอ้แซ่บครับพี่น้องเหงื่อแตกเหงื่อแตกเลย ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บทั้งฮ้อน สุดยอด นี่ ชาเย็น โหคลายร้อน แก้เผ็ด อ่ะ โอ้เป็นยังไงพี่น้องกับเมนูก๋วยเตี๋ยว เผ็ดจี๊ดจ๊าดสะใจ กับบรรยากาศร้อนๆสดร้อนๆอู้ฟินครับ ขอบคุณทุกคนเด้อที่เขามารับชมปะไปเลาะแล้วก็เขามาคอมเมนต์พูดคุยกัน กดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเนาะมาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อเป็นกำลังใจให้โอมให้คลิป มวลๆในคลิปตอนหนึ่งเดี๋ยวมาซุ่มกันใหม่มื้อหน้ามื้อนี้พอสำนีแล้วพี่น้องเนาะ ไปแล้วเด็กเส้นบ๊ายบาย